สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ที่ติดตามช่องช่างเอ็กซ์ channel นะครับ วันนี้มารีวิว TAFN Atom ห้าพัน นะครับ TAFN Atom ห้าพัน สามพันสอง สามพัน ก็มีนะครับ อ่า จะมีรุ่น ห้าพัน รุ่น อ่า สามพันสองร้อย นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง อ่า ห้าพัน นะครับ สามพันสองร้อย เราไม่ต้องไปดูสเปคนะครับ เราจะมาดูสเปคตัวอะตอม ห้าพัน เลย นะครับ ก่อนที่ท่านจะตัดสินใจซื้อ TAFN Atom ห้าพัน นะครับ ท่านต้องถามใจท่านก่อนว่าท่านจะเอามาขับข้างละกี่ดอกนะครับ TAFN Atom นะครับ จะเป็นอะตอมรุ่นไหนก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเป็น TAFN Atom ห้าพัน หรือ สามพันสองร้อย นะครับ อ่า เขาออกแบบมาเพื่อขับลำโพงข้างละสองดอกเท่านั้นนะครับ หากท่านจะขับสามดอก สี่ดอก ขับได้ต่อข้างนะครับ แต่ว่ากำลังวัตต์มันจะลดลงนั่นเองนะครับ เพราะว่า อ่า TAFN มันมีหลายรุ่นอย่างที่ผมเคยพูดในหลายคลิปในในการรีวิว TAFN นะครับ อ่า บางแท่นบางรุ่นเขาจะ อ่า ผลิตออกมาเพื่อนะครับ จะให้ขับที่สเปคเท่าไหร่นะครับ อ่า ไม่พูดมากนะครับ ผมมาดูกันเลยนะครับว่า TAFN Atom ห้าพัน นะครับ อ่า มาดูสเปคกันนะครับ สเปคของตัวเครื่องนะครับ หนัก เจ็ดจุดสอง กิโลกรัม นะครับ หนัก เจ็ดจุดสอง กิโลกรัม นะครับ กำลังวัตต์จะอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย วัตต์ บวก สองพันสี่ร้อย วัตต์ อาร์ เอ็ม เอส ก็คือวัตต์จริงนะครับ นะครับ ก็คือวัตต์จริงนะครับ ที่ อ่า สี่ โอห์ม ก็คือเวลาเราขับ อ่า ข้างละสองดอกนะครับ มันจะได้ อ่า กำลังอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย วัตต์ ก็ถือว่าเป็นกำลังวัตต์ที่เยอะนะครับ มาไล่ดู แปด โอห์มก่อนนะครับ แปด โอห์ม กำลังต่อข้างนะครับ กำลังต่อข้างจะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ต่อข้างนะครับ ถ้า สี่ โอห์ม จะอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย วัตต์ต่อข้างนะครับ ก็คือข้างละสองดอกนั่นเองนะครับ ทีนี้มาดูข้างละสามดอกนะครับ ข้างละสามดอกกำลังขับจะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย วัตต์นะครับ ต่อข้างนะครับ คือข้างละสามดอกนะครับ อ่า ถ้าข้างละสี่ดอกกำลังจะลดลงมาอีกนะครับ กำลังจะเหลือแค่ หนึ่งพันสามร้อย วัตต์ต่อข้างนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ การเลือกซื้อ TAFN นะครับ ท่านต้องดูด้วยว่าท่านจะเอามาขับอะไรนะครับผม สามารถขับเบสได้ไหมนะครับ สำหรับ TAFN Atom ตัวนี้นะครับ ขับได้นะครับ แต่ขับข้างละสองดอกแค่นั้น นะครับ มันจะได้ข้างละ สองพันสี่ร้อย วัตต์ ก็คือกำลังวัตต์ที่สูงอยู่ และก็สูงมากเลยทีเดียวนะครับ สำหรับท่านไหนที่ จะเอามาขับนะครับ ดอกเบสนะครับ ถ้าขับเสียงกลางขับได้ไหม ขับได้ ขับพุ่ง ขับดีต้องขับข้างละสองดอกเท่านั้นนะครับ เสียงจะดีและก็กำลังวัตต์จะมาเต็มที่ สองพัน สี่ร้อย วัตต์ต่อข้าง นะครับ สำหรับ TAFN Atom หลายคนสอบถามเข้ามานะครับ ก็กำลังชั่งใจอยู่ว่าจะเล่น TAFN Atom ดีไหมนะครับ TAFN Atom ราคามือแรกอยู่ที่ สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับ ราคามือสองก็จะขายกันแล้วแต่สภาพบางทีก็ หมื่นห้าพัน บางทีก็ หมื่นหกพัน หมื่นเจ็ดพัน หมื่นแปดพัน หมื่นเก้าพัน เกือบเท่าของใหม่ก็มี นะครับ TAFN Atom ห้าพัน สามพันสองร้อย นี่จะหายากหน่อยนะครับ เพราะว่าคนจะเล่นน้อย ทำไมคนถึงเล่นน้อยครับผม เพราะว่า คนไทยชอบโหลด หลายๆดอกต่อข้างนะครับ แต่ TAFN Atom กำลังสูงสุดมันจะอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย วัตต์ ที่ สี่ โอห์ม ก็คือโหลดข้างละสองดอกนั่นเองนะครับ คือกำลังมันสูงแค่นี้ ถ้าจะเอาไปขับเบสข้างละสามก็ไม่ได้ เอาไปขับเบสข้างละสี่ก็ไม่ได้ เอาไปขับกลาง ข้างละสี่ก็พอกระเทินนะครับ ภาษาอีสานพูดว่าพอกระเทินนะ ไปขับกลางข้างละสี่ เพราะว่ามันได้แค่ หนึ่งพันสามร้อย วัตต์ต่อข้าง ถ้าขับที่ ข้างละสี่ดอกนะครับ มันพอกระเทินนะครับ TAFN Atom ถึงนะครับ ไม่ค่อยมีคนนิยมเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าบ้านเราชอบนะครับ ชอบแอมที่ลากได้หลายๆดอกนะครับ บางคนก็บอกว่า สองหมื่น ซื้อมา สองหมื่น แต่ว่าอยากได้ให้มันขับได้หลายๆดอกนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับมาสรุปเลยนะครับ TAFN Atom ให้น้ำเสียงที่ดีนะครับ ให้น้ำเสียงที่ดีนะครับสำหรับข้างละสองดอก ให้กำลังวัตต์สูงสุดข้างละสองดอกเท่านั้นนะครับ โอกะ โอเคนะครับ ก็มาให้ความรู้นะครับ เกี่ยวกับท่านไหนที่กำลังตัดสินใจซื้อ TAFN Atom ทุกรุ่นครับ เจอกันคลิปหน้าครับ